ไปเรื่อย
เลิศแตก
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตก
พี่ฟ้าต่อไหม
เอาเลย
นี่มันคือ UFO Max เลยนะ
แล้วถ้ามันคาอยู่ที่หน้านี่คือทำไงต่อ
ช่างมัน
ปล่อยมันไว้เหรอ
หน้ามึงไม่ใช่หน้ากู
อ๋อ ส่วนเตียน
แกบอกว่าร้องหลบลิขสิทธิ์เหรอ
หุยแรงมาก
อ่ะนวดหน่อยให้มันซึมให้มันแบบว่าจ่อยๆหน่อยอ่ะซึม
อ๋อนวดนวดหน่อย อืมอืม
มาพิษโลกกี่โมงไปถึงนู่น 9:30ค่ะสนามบิน
กูก็เลย
นะ
ใครให้กินอ่ะ
เอ้ยวันนี้รายการนี้ออกแล้วนะ
ก็ปาก อ่ะ
แล้วมันล้างได้ไหมเนี่ย
รายการ
เชิด ใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่เป็นสิวเดือด
ก็มาดีครับปะ
เออเป็นสิวที่คันอะ
ก็หาไม่จำกัด หาไม่จำกัดออกแล้วนะวันนี้
62 in the compact no snack
ข้าวติดเนี่ยข้าวติดแขน
กินเผื่อแฟนมะเนี่ย
ตลกมากเพราะว่า
แขนมันฟอ
ปวดแก้มมาก
โอ้แขนเป็นงอก
วันที่ไปถ่ายอ่ะขำตลอด
ขอลองนะนี่พอมันลงมาถึงคอได้ด้วย
โอ้ก็น่าหล่อนเลยเข้าป่า
ชาไม่ได้มา
ปตี
นี่ สวานเตีย
และนี่ก็คือ Foreo UFO 2 นะคะ ก็ลืมไปแล้วว่ามันช่วยอะไรบ้าง
คือขี้นะ
แต่รู้สึกว่ามันคือมาร์กหน้าอัจฉริยะแค่นี้พอ
จิ๋วยังอยู่
จริงๆมันน่าจะล้างได้แหละแต่กูขอไปอ่านเพิ่มอีกนิดนึง
ไอเพชรห้ามเอ้ยไอเพชรห้ามใช้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ห้ามใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า3 ปี
อ่า
24
13
โอ้ปีนเกลียวนะ
25 หรอ
แค่จับปะ
ปีนี้นาง 25
กูไม่ดีกูไม่ภูมิใจในตัวเองอายุเยอะเนี่ย
ทำมา มาลง TikTok ดีจะได้เป็นยอดพอร์
จะเป็นไวรัลค่ะ
ฮะ
ไวรัล
บะบะ
บล
บะบะ
โหเป็น British accent ยังไงเนี่ย
เออ จ่อย
ก็มันของจริงอ่ะ
เออทำไงได้อ่ะ
แล้วมันของเก๊
ไม่จริงกินอยู่จริงอยู่
ยังไงจะได้สั่งเลยเอากางเกงได้ไหม
ดูข่าว
ไม่เอา
The Boy TJ แล้วไอ้นี่เนาะ
อืม
ส่งนีเวอร์
สั่งมาแต่เสื้อก็พอหรือว่าใครไม่มีกางเกงก็สั่งกางเกงมา
โลกมันน่ากลัวเนาะโลกซึมเศร้า
เนี่ยไปบางแสนก็เลยไป F เสื้อผ้ามา20 ตัวเป็นเสื้อผ้ามือสองวินเทจ
จริงเหรอ
ก็เลยได้กระโปรงมาเยอะก็คือถ้าจะเอาก็บอก
เอาได้ไหม
ได้แต่ว่าให้ยืมนะเพราะว่าห่วง
ขอดู
เออเออ
ค่าจะขี้งก
ค่อนข้างที่จะย้ำชัดเจน
ย้ำชัดเจนว่าห่วง
อืม
สั่งเลยนะไม่รีรอ6 ตัวเหรอ
เป็นแบบไหนอ่ะ ก็ถ้าเหมือนกันก็สั่งเลยก็ได้
ก็แบบนี้ไง
อ๋อ
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ
ให้ทางแก๊ปดูแล้วใช่ป่าวว่าได้ไหมสีอะ
ใส่กางเกงอะไรอ่ะ
เขาบอก
ฮะ
ที่หนูใส่กลับมาเนี่ย
ได้ จะได้นอนอย่างสบาย
ใช่ไหมพี่ใหม่แล้วกางเกงเราใส่กางเกงอะไรวะ
ค่ะ
ปลายเวท ปลายเวทก็คืออยู่บ้านปกติปะ
ลำลอง
เออ คือลำลอง ลำลองคนเราไม่เหมือนกันนะ
ลอง
สั่งเผื่อตัวหนึ่งด้วยดิ
ก็หกไง
เขาไปสั่งหกคนอยู่แล้ว
เออตื่นหรือยังพ่อ
ไม่อ่านอะไรอีกแล้วนะ
พ่อตื่นหรือยังพ่อ
ตื่นแล้ว
ยิ่งกว่า
แก้ปัญหาใส่ต่างกัน
อืม จบ ให้หน้ามันกันซีนกันก็พอ
แต่ว่าพี่ใส่เสื้อคลุมแก๊ปอะเอามาปะ
แต่รู้เลยว่าคิ้วเนี่ยกันซีนกว่าใครแน่นอน
ไม่ถ่าย ถ่ายคนเดียวเอง
อะไรนะ เองแล้วนี่อายเป็นอาทิตย์แล้วอะ
ใส่แมส
ไม่ใช่โควิด คือเป็นอันนี้เมื่อกี้เพิ่งตรวจเนาะ
อ๋อโอเค
เป็นหลอดลมอักเสบ
ไม่แซวแซว
ไหวไหมเนี่ยเตย
แซวแซว
ไหวไหม
ไหวไหวไหวมันจะดีขึ้น
ใช่ ตั้งแต่ดรีมเวิลด์
ไปนอนในนี่เอาไปหาไปนอนดิ
หนาวมาก
โอ้โห เอ็นดูอ่ะ เสกได้จริงๆด้วย
อืมต้องให้นะ
ในนี้มันจะแบบว่าแคบนิดนึง
ไปนอนปะ
ไปนอนกว้างๆเลย
ไปนอนปะ
ต้องเฮ้ยนะ
ตื่นแล้วตื่นเลย
เออตื่นแล้วตื่นเลยว่ะ
นอนต่อไม่ได้
พี่ฟ้านอนต่อได้เหรอ
นี่เรื่องนาฬิกาปลุกนะ
ขอบคุณค่ะ
เชื่อ
สะดุ้งตื่นตอน
เดี๋ยวอีกสัก5 นาทีไปนอนละ
7:35 หรือหายไปนี่ว่าแต่ก็ชิบหายละ
จะเป็นคุณและหลายหน้าที่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกัน พักผ่อนได้เลยนะครับ ถ้าจะเอาอีกก็แจ้ง
อยากได้เตียงเลย
เออเอาเตียงแล้ว king size เลยไหม
สวัสดีครับผมไปถึง director ขอบีแบบพี่ๆคร่าวๆได้
ได้ค่ะ
จริงๆ งานนี้มันเป็นกราฟเป็นแบบว่า cool girl อะครับแบบว่าเป็นผู้หญิงที่มีความ เท่ได้หลากหลายได้แบบเป็นในสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า
ปิดไง
แต่ละ character ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปอะครับ ก็คือ
ปิดยังไงวะ
ของพี่อิงฟ้าครับจะเป็น cool girl เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเท่ไม่ซ้ำใครก็คือแนวออกจากออฟฟิศ
ได้ใช่ไหม
ใช่ครับจะแบบว่า